สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่กวินอยู่ร้านพรีเมียมดอยอีกแล้ว วันนี้เราจะมาหาน้องลาบูบูกันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณเจที่ชอบตกหมึก
มุ้ยน้องเจหายไปนานเลย
อุ้ยมา
โอ้โห
อุ้ยหุย
ขอบคุณครับพี่ตอง
ขอบคุณพี่ตองมากๆนะคะน่ารักมากๆชอบค่ะขอบคุณมาก ไม่ได้บูกับสิงคโปร์สักตัวเลยอุ้ย
เด้ง โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
พี่กวินแฟนคลับอีโยนนะ
น้องเอมี่
แฟนคลับร้านพรีเมียมหรือเปล่าเพราะรู้ทันที
อุ้ยอุ้ยและไม่ขายแล้ว
นี่เฮ้ย ใช่ใช่ตัวมันใหญ่กว่าที่คิดพอออกจากตู้มาแบบออร่าเปล่งมาอยู่ในตู้อีกอะ
น่ารักอ่ะ
ใช่ดูที่ตาเขากลมบล็อกเลยนะ
โอ้กระต่ายเลย อ่าตัวเท่าไหร่มีเพื่อนๆถามด้วย
ยังยังยัง
ยัง
ยังก่อน
อ่ายังยังก่อนตาหรอหรือขนแบบของแบบ
ตุ๊กตาเขาขายหมดแล้ว
อะไรบ้าง หรือขน
คุณแม่นิลินขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอุ้ย เก๋ๆก็ เหมือนเคยมาอุ้ยอุ้ยได้แล้ว
โอ้โห
อุ้ย อ๋อ
ยัง
มาอุ้ย ชอบไหม คอมเมนต์นะคะและเอ้ยไล่ตอบบ้านเขียวนะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด
หน้าทีเดียวเลย
อุ้ยมาโห ค่ายสีฟ้าสองห้าเก้านะคะอุ้ย
เอา
อุ้ยเท่าไหร่เป็ดหนึ่งหกเก้าค่ะ
ดูดิ
อุ้ยให้กดติดตามนะคะ
อือหือ
โอ้โห เหมาเป็ดไปเลยจ้ะ